สมเด็จพระสังฆราชมทและพี่น้องชาวไทย จัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จเป็นประธานสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา จัดโดยกระทรวงมหาดไทย โดยได้รับเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พร้อมด้วยพระสงฆ์สามเณรวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ประกอบพิธี มีนายสุทธิพงษ์จุนเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานฝ่ายฆราวาส นางวันดีกุญชรยาคงจุนเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ภาคีเครือข่ายของกระทรวงมหาดไทย และพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธี การนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นายสุทธิพงศ์ถวายธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา แล้วถวายสักการะเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เจ้าหน้าที่พิธีอาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล เจ้าหน้าที่พิธีอาราธนาพระปริตร พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จำนวน สามสิบสี่ บท เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก นำเจริญจิตตภาวนา เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา นายสุทธิพงศ์นำคณะผู้บริหารระดับสูงถวายเครื่องไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนาประธานกรวดน้ำรับพรจากนั้นถวายสักการะเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแล้วถวายความเคารพเบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเป็นอันเสร็จพิธี จากนั้นที่วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารเขตบางกอกน้อย นายสุทธิพงศ์พร้อมด้วยนางวันดีเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาและถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาโดยมีพระเทพประสิทธิคุณเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารพร้อมด้วยพระเถรานุเถระ สี่สิบห้า รูปผู้บริหารระดับสูงกระทรวงมหาดไทยภาคีเครือข่ายพุทธศาสนิกชนกว่า ห้าร้อย คนร่วมพิธี โดยภายหลังเสร็จพิธีนายสุทธิพงษ์และพระครูสมุวัชระพัทธธรรมโมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามนำคณะผู้บริหารและผู้ร่วมพิธีปล่อยพันธุ์ปลาหมอปลาช่อนปลาไหลจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าวัดระฆังเพื่อถวายพระพรและถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานายสุทธิพงศ์กล่าวว่านับเป็นพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงมีพระปณิธานที่มุ่งมั่นแน่วแน่ในการแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการน้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานและแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนคนไทยทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงเป็นเจ้าหญิงนักกฎหมายและเจ้าหญิงนักสิทธิมนุษยชนผู้ทรงอุทิศทุ่มเทตรากตรำพระวรกายทรงงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพราะทรงมุ่งหวังที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งที่ผ่านมานับตั้งแต่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ภาพที่เราเห็นชินตาคือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาจะทรงโดยเสด็จในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชจักรีวงศ์อยู่เป็นนิจ ทำให้ทรงซึมซับเรียนรู้และได้รับการหล่อหลอมผ่านการปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของประชาชนผู้ตกทุกข์ได้ยากผู้ด้อยโอกาสทางสังคมรวมถึงผู้ต้องขัง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงเป็นแบบอย่างนายทหารผู้จงรักภักดีและถวายความปลอดภัยอย่างสูงสุดด้วยส่งเข้ารับราชการในตำแหน่งเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ นอกจากนี้พระองค์ทรงเป็นต้นแบบของลูกผู้มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงสุดต่อพระมารดาคือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ โดยทรงรับเป็นประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย สนองพระปณิธานของพระมารดาเพื่อให้ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยภัยพิบัติที่รุนแรงให้สามารถกลับมาดำรงชีวิตอย่างปกติสุขสนับสนุนให้ผู้ทุกข์ยากน้อยกว่าช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากมากกว่า ผู้ที่แข็งแรงช่วยผู้อ่อนแอและจะเสด็จทรงเยี่ยมและโดยเสด็จเคียงข้างพระมารดาในการทรงงานอยู่เสมอ เพื่อเป็นการร่วมกันในการถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววันจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเพลไถ่ชีวิตสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่รวมถึงการปฏิบัติตามศาสนกิจอาทิการขอพรการบูชาขอบพระคุณและสวดภาวนาและร่วมบริจาคโลหิตเพื่อน้อมถวายพระพรและถวายเป็นพระกุศลด้วยความจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียงกัน